ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ 164 ไปเดินเล่นตลาดนัดดอยสะเก็ดกันจ้า เป็นอีกหนึ่งตลาดที่ชอบไปเดินมากนะ เพราะว่าของกินเยอะนะ แล้วก็ของที่ขายในตลาดเนี่ยราคาถูกไม่แพงด้วย มาถึงหน้าตลาดก็โดนตกก่อนเลยจ้า ด้วยน้อยหน่าอันนี้นะ คือแบบว่าเห็นคนซื้อกันเยอะเลยนะ ไม่แพงนะโลละ 35 แล้วก็ลูกแบบใหญ่ๆเบ้งๆแบบนี้เลยนะ เห็นเขาเขียนไว้นะคะว่าเป็นน้อยหน่าพันเพชรปากช่องเนอะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างจากน้อยหน่าที่อื่นยังไงนะ แต่ว่าลองกินแล้วนะคะ อร่อยเนื้อเยอะ แล้วก็หวานฉ่ำดีค่ะ วันนี้ร้านก็มาแบบมีว่างๆบ้างมาไม่ได้เต็มหมดนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าฝนก็ตกไปเนอะพูดก็พูดเถอะทำไมปีนี้ฝนมันเยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้ยเหนื่อยใจจริงๆนะคะ พอฝนมาทีเนี่ยจะว่าไม่กระทบก็กระทบกับที่รีสอร์ทเหมือนกันนะ เพราะว่าหลายๆคนจะคิดว่าน้ำท่วมแต่อยากบอกเลยนะ ที่ Chertarn Homestay น้ำไม่ท่วมนะคะ เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้ตามปกติเลย แล้วตอนนี้อากาศเย็นมากบางวัน 16 องศาตอนกลางคืนนะบ่นเสร็จแล้วกลับมาซื้อของกันต่อดีกว่าค่ะ แน่นอนมาตลาดนี้ก็ต้องแวะร้านแคบหมูร้านโปรดซะหน่อยนะโหคนมุงเต็มกันเหมือนเดิมนะคะร้านนี้เขาขายดีตลอดกาลเลยนะแคบหมูเขาก็จะทอดใหม่ๆนะ ยิ่งกินตอนที่แบบว่าวันใหม่ๆเลยอะเอาไปกินกับข้าวกินกับแบบข้าวเหนียวอะไรเงี้ยอร่อยนะคะ เป็นอะไรที่ชอบซื้อกันมากกับเจนะ จากนั้นมาเห็นร้านข้างๆเขาขายเนื้อหมูป่าเนอะแล้วก็แบบว่าทำเป็นแบบผัดเผ็ดหมูป่าด้วยแถมมีเครื่องขายด้วยโอ้ดูน่ากินดีนะ แล้วก็มีพวกของทะเลนี่ก็น่ากินนะไม่แพงถุงละ100อะไรแบบนี้นะคะ มาเดินตลาดนี้ทีไรคือต้องห้ามมูวามนะ เพราะว่าของกินมีแบบหลากหลายหลายประเภททั้งของสดของแบบทำสำเร็จขนมอะไรแบบเนี้ยเยอะจริงๆนะคะละลานตาไปหมดเนอะถ้าซื้อแบบว่าไม่ระวังตัวนี่คือกินไม่ทันกินไม่หมดแน่นอนเนอะแล้วของในตลาดเนี้ยก็คือถูกราคาดีด้วยนะคะ นี่ก็มาแวะร้านปลาซาบะย่างนะ ซื้อตัวละ60ไปเนื้อนุ่มอร่อยนะคะ คุ้มค่ามากๆ จากนั้นเจก็มาซื้อผักบุ้งร้านยายข้างๆนะ แล้วก็มาเห็นอีกร้านข้างๆขายกุ้งเต้นโหถ้าใครชอบกินก็คงฟินเนาะแล้วก็ยายเนี่ยใจดีมากเลยนะคะ ขายผักบุ้งกำเบลเลอร์ขายถูกแล้วยังแถมให้เจอีก จากนั้นก็เดินมาเจออันนี้นะคะซาโมซ่านะ ปุ่นเคยกินตอนที่อยู่กรุงเทพมันมีตลาดใกล้บ้านอ่ะเขาขายซาโมซ่าจำได้ว่าอร่อยมาก ก็เลยลองซื้อที่นี่ดูว่าจะชอบไหมนะ หลังจากนั้นเจก็มาซื้อของทอดร้านนี้นะคะโหมีของทอดหลายแบบน่ากินทั้งนั้นเลยนะ ความดีงามของการเดินตลาดช่วงนี้ก็คือมันมีคนละครึ่งนะทุกคน มันก็จะเป็นการเดินที่คุ้มค่าและร้านส่วนใหญ่เขาก็จะรับคนละครึ่งกันหมดเนาะ จากนั้นแวบมาเห็นอันเนี้ยขำอะ <laughs> น้องหมาคือแบบอารมณ์อยากจะกินเป็ดอะ <laughs> คือจะพุ่งไปกินเป็ดร้านที่เขาขายสัตว์เลี้ยงเนาะ จนเจ้าของเขาต้องใช้เชือกจูงไว้นะคะก็ขำๆดีนะ <laughs> หลังจากนั้นก็มาซื้อพวกผักนะคะ ผักที่นี่ก็กำละ5 บาทอะไรแบบเนี้ย คือราคาของในตลาดเนี้ยปุ่นชอบนะ ถูกนะคะ ส่วนใหญ่แต่แนะนำว่าควรดูหลายๆร้าน เพราะบางร้านถูกบางร้านก็แพงกว่าเนาะ ก็เป็นตลาดนัดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีหลายโซนนะ พอเดินมาจนถึงตรงท้ายๆเนี่ยก็จะเริ่มเป็นของใช้อะไรแบบนี้ละ เราก็วกเดินกลับไปดูของกินนะคะ จากนั้นก็เดินดูไปเรื่อยๆเนาะว่ามีอะไรที่แบบอยากซื้อขึ้นไปบ้างผักสวยๆน่ากินทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็จนมาเจอร้านนี้นะคะ เขาขายมะนาวโอ้โห ถูกมากถาดละ 10 บาททุกคนดูดิ แล้วคือลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ แถมแม่ค้าคือใจดีมาก แถมให้แถมแล้วแถมอีกนะคะ คือแบบน่ารักมากร้านนี้นะคะ ใครผ่านมาลองแวะมาซื้อดูนะ เนี่ยอย่างถุงที่ซื้อเนี่ย25 บาททุกคนถุงเบ้อเร่อเบ้อร่าแล้วก็ลูกเบ้อเร่ออย่างกับส้มเนี่ย <laughs> โหยซื้อแล้วคุ้มมากอันเนี้ย
ชอบตลาดนี้มาก ของถูกมะนาวเมื่อกี้ถุงเบ้อเร่อเทอ 25 บาท ยอด
ตลาดที่ของถูกและดีเดินเพลินมากๆนะคะชะแวบหันมาเห็นอันเนี้ย อันนี้คือปลาไหลหรือเปล่าทุกคน ราคา100 บาทนะคะ ร้านนี้ขายถั่วลายญี่ปุ่นน่าซื้อมาต้มกินมากเลยนะคะ หลังจากนั้นเจก็มาแวะซื้อหมูทอดร้านนี้นะ ไม้ใหญ่นะคะ ไม้ละ 10 บาทเองนะ แถมมีคนละครึ่งด้วย ผลประกอบการวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ซื้อซะเยอะเลยนะ แต่ก็เป็นตลาดที่เดินเพลินและของถูกมากๆนะ จากตลาดนี้กลับขึ้นไปที่เฌอธารก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ เริ่มเข้าหน้า high season ในเชียงใหม่แล้วใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยอย่าลืมนึกถึงเรานะ Chertarn Homestay ช่วงนี้อากาศดีๆ15 ในบางวันนะคะ บางวัน 14 องศา ช่วงกลางคืนก็คือเย็นทุกวันเลยนะคะ ใครที่อยากมาพักที่พักติดลำธารใกล้แม่กำปองไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ย ก็อย่าลืมมาพักกับเรากันเยอะๆนะ